สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่มีความทรงพลังที่สุดในขนาดของจอ สิบสี่ นิ้วกันเลย โอ้โห เรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่ามาหยิบแป๊บหนึ่ง นี่ครับกล่องเขามาแบบ ฮารุฮาราสไตล์ ASUS มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Zephyrus G สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ คนที่ชอบเล่นเกมนะครับ แล้วก็ต้องการพกพาไปด้วยสามารถใช้ทำงานได้ คนที่รักดนตรีรักเสียงเพลงเนี่ย ระบบเสียงถือว่าสุดยอด เล่นเกมได้ stream เกมได้ โอ้โห ทุกอย่าง perfect เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ป๊าเปิดมา นี่ ขนาดกล่องนะ ขนาด packaging นะ ยังแบบมีความแบบ pop-up อะ โอ้โห แค่เปิดมาเราก็รู้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ โอเค เราหยิบขึ้นมา แต่อันนี้เก็บลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความพิเศษของเขานะครับปึ๊บ เปิดจอ นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูเลยนี่ปิดดวงหนึ่งก่อน ปั้ง ปิดสองไปเลย ว้า มีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก อันนี้มันเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการความแปลกใหม่ ความฮารูฮารา ความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Zephyrus G สิบสี่ นะครับ ขอขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะฮะ โอเค เปิดไฟ อ่ะ อ่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ให้สี Moonlight White มานะครับ ก็คล้ายๆกับสีขาวนะครับ แต่ก็จะมีแบบ มันจะมีกิมมิกอะสีมันจะไม่ขาวจ๋าเลยนะครับ มันก็นั่นแหละสี Moonlight White นะครับ ตรงฝาด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ว่าเราอยากจะขึ้นเทคอะไร อยากจะขึ้นภาพแบบไหนนะครับ ตัวนี้ create ได้เลย สมมุติเราไปนั่งที่ร้าน Starbucks เจอสาวด้านหน้า โอ้โห ถูกใจมากพิมพ์เลย I love you อ่า ตัวนี้นะครับมาพร้อม ซี พี ยู Ryzen ใหม่ล่าสุดนะครับของ เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด สี่พันแปดร้อย เอช เอส นะครับ ก็คือเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ของเขาเลยนะครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงทำงานได้ตัดต่อได้เล่นเกมลื่นปรื๊ดตัวนี้เขาเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะครับ แล้วแบตเตอรี่เขานะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ สิบ ชั่วโมง โอ้โห คือแบบตอนแรกผมนึกว่าตัวเล็กๆจะใช้งานได้แป๊บเดียวไม่ถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าสามารถใช้งานได้ถึง สิบ ชั่วโมงอ่ะ แล้วที่ดีไปกว่านั้นนะครับโน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับโน้ตบุ๊กที่ผ่านมาก็ไม่ถึงกับเก่ามากอ่ะโน้ตบุ๊กปกตินะเราไม่สามารถใช้ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เพราะกำลังไฟไม่พอนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับ Zephyrus นะครับ G สิบสี่ สามารถรองรับการชาร์จแบตแบบ Type C ได้คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาอะแดปเตอร์ไปนะครับแล้วมันมีปัญหาฉุกเฉินจริงๆเราสามารถใช้ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ที่เป็น Type C เนี่ยแล้วก็เสียบต่อชาร์จกับเจ้าโน้ตบุ๊กนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าคนที่เล่นเกมนะครับแล้วอยากจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดผมแนะนำให้ใช้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จของเขานะครับเพราะว่าการประมวลผลของเครื่องเนี่ยเขาใช้ไฟค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมหนักๆเนี่ยผมเกรงว่าไฟจากที่ชาร์จแบตมือถือจะไม่พอแต่ถ้าฉุกเฉินนะครับก็สามารถใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้อันนี้ดีมากตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเบามาก หนึ่งกิโลกับหกขีดถือว่าเบามากโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเบามากๆบางเบาเล็กกระทัดรัดแรงโอ้โหตอนนี้นวัตกรรมสุดยอดครับของ ASUS และตัวนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับคือพอเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ทำตัวเครื่องเนี่ยมันจะทำการแบบเด้งขึ้นมานิดนึงคือตัวคีย์บอร์ดมันจะรองรับการวางมือการอะไรที่แบบพอเหมาะพอดีนะครับทำให้เราไม่เมื่อยมากเวลาเราใช้งานโน้ตบุ๊กไปนานๆนะครับมีให้เลือกด้วยกันสองจอนะครับมีแบบเป็น Full เอช ดี ความเร็วสูงนะครับคือสำหรับเล่นเกม frame rate ไหลๆเลยนะครับแล้วก็มีอีกจอหนึ่งคือจอ ทู เค คือแบบชัดดูหนัง โคตรฟินตัวระบบเสียงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Dolby Atmos นะครับเป็นตัวสี่ลำโพงคือเขาจะมีลำโพงอยู่ด้านหน้าสองตัวตรงนี้นะครับแล้วก็มีด้านใต้ อีกสองตัวใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะพอเวลาเราเปิดเพลงเนี่ย ด้านบนก็จะลอยขึ้นมาแล้วตัวลำโพงด้านล่างเนี่ยมันจะสะท้อนกับโต๊ะแล้วก็ โอ้เสียง เสียงดีมากคือตัวนี้บอกเลยว่าดูหนังฟังเพลงฟินเล็กกระทัดรัดจอขนาดสิบสี่นิ้วพกพาสะดวกสามารถทำงานที่ไหนก็ได้สามารถเล่นเกมที่ไหนก็ได้สามารถดูหนังที่ไหนก็ได้ฟังเพลงที่ไหนก็ได้สำหรับคนที่มองหาโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ต้องการการพกพาผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้โน้ตบุ๊กในการตัดต่องานปัจจุบันนี้นะครับก็ทั้งช่องรีวิวของเนี่ยผมใช้ MacBook ในการตัดงานทั้งหมดเลยนะฮะปัญหาของ MacBook คือเราไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ในเกมที่เราอยากจะเล่น พับ จี Apex หรือว่าเวลาเขาเล่นเกมกันเนี่ยเราก็ไม่มีคอมที่จะเล่นเกมได้นะครับ MacBook ตัดงานลื่นจริงแต่เจ้าตัวนี้เล่นเกมได้ตัดงานได้พกพาสะดวกนะครับแล้วก็ตัวนี้แถม Windows สิบ แท้มาให้จากโรงงานเลยนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องอะไรแล้ว จบ เครื่องเดียวจบ Zephyrus G สิบสี่ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย